สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับตัวละครฟรี ซีรีส์ที่โคตรเก่งโคตรดี และก็แนะนำนะครับว่าคุณควรปลดกุญแจอัพเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเลยครับ เพราะมันเก่งโคตรๆโกงของจริงนะครับ ซีรีส์นะครับตัวฟรีที่ผมจะแนะนำครับก็จะเป็นซีรีส์ของพวกกลุ่มหมวกฟางสีเหลืองครับพวกนี้ครับ ลูฟี่ โซโล นามิ ซันจิ อุซป ชอปเปอร์ โรบิน จินเบ โซคิง แฟรงกี้ครับ นี่คือซีรีส์ของ กลุ่มหมวกฟางตัวฟรี ซึ่งพวกนี้ครับคุณจะได้จาก quest มือใหม่หรือ quest ชอปเปอร์นะครับ คุณเล่น quest มือใหม่ไปครับ มันก็แจกมา และก็แถมสามารถหาได้จากอีเวนต์ของ Pirate King นะครับ นี่เลย quest มือใหม่ เล่นผ่านไปก็ได้มานะครับ แล้วก็อีเวนต์ของ Pirate King ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับ คุณก็สามารถใช้แต้มของ Pirate King เนี่ย ไปแลกซื้อมาได้เนาะ ตรงนี้ครับก็เข้าไปนะครับ มีครบนะครับ สามารถแลกซื้อมาได้ และอีกที่หนึ่งครับก็จะเป็นด่านของอีเวนต์นะครับ ซึ่งด่านอีเวนต์เนี่ยจะมีอ่า drop แค่บางตัวนะครับ จะไม่ได้มีครบทั้งหมดนะ จะมีแค่ อ่าสี่ตัวเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็น โซโลซันจิโรบินโซคิงครับ มี drop ให้ฟรีๆแค่สี่ตัวนะครับ นอกนั้นหาได้จากร้านของ Pirate King หรือ quest ของมือใหม่เนาะ ประมาณนี้ครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้ถามว่ามันเก่งยังไง ถ้าหากเป็นเวลของ เก้าสิบเก้า มันก็โอเค มันก็แค่โอเค แต่ตอนนี้ครับเกมได้อัปเดตมาใหม่ครับ มีเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เข้ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ของพวกนี้มัน skill เปลี่ยนไปและดีขึ้นโคตรนะครับ คำว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นคุณไม่จำเป็นว่าคุณต้องอัพเวลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ของจริง คุณแค่ปลด limit level ครับตรงนี้ครับ ก็คือว่าเอาตัวละครของอ่าอย่างเช่นโซโลเนี่ยซ้ำๆมากินกันเองให้ครบ เก้า ตัวก็สามารถอัพเวลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ หรืออ่ากดตรงนี้ครับ กดเข้าไปและใช้ใบทองทองอย่างเงี้ย กินไป เก้า ใบใช้ ใบ เก้า ใบหรือตัว เก้า ตัวกินไปก็คือว่าปลด limit ครบแล้วเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับไม่จำเป็นว่าคุณต้องอัพเวลจริงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ขอแค่ว่าปลด limit เวลเต็มก็พอนะครับ skill ก็จะเปลี่ยนไปแล้วเนาะ ซึ่ง skill เปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นผลที่ทำให้ตัวละครพวกนี้ดูน่ากลับมาเล่นดูน่าใช้มากขึ้น คือปัจจุบันถามว่าตัวละครพวกนี้มันได้ใช้งานหรือเปล่าได้ใช้ครับได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะแต่พอเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ปุ๊บโอ้โหมันโคตรน่าใช้และคุ้มค่าแก่การเอาไปอัพกุญแจปลด limit level มากๆนะครับ ซึ่งการอัพกุญแจเนี่ยก็คือให้คุณกดปลด limit เนาะและก็ใช้กุญแจครับ ใช้กุญแจเงินนะครับในการปลดขึ้นไปนะครับกุญแจเงินหน้าตาก็จะ อ่าประมาณนี้ครับสีเงินอันนี้ครับ ก็กุญแจเงินได้จากอีเวนต์ต่างๆนานาเนาะแล้วก็ treasure map นะครับ ก็ บดไปเลยครับมันคุ้มนะเพราะ skill ของ อาร์ บี หลักอันที่สามของตัวละคร พวกนี้มันคุ้มอย่างเช่นเป็นลูฟี่ลูฟี่ อาร์ บี หลักอันสามก็จะเป็นการการหิวข้าว สองอันอันนี้ก็แจ่มมากหรือจะเป็นอย่างเช่นโซคิงโซคิง อาร์ บี หลักอันสามก็สามารถทำให้โซคิงนั้นใช้ไม้ตายได้สองครั้งในหนึ่ง turn นะครับก็ถือเป็นตัวละครพวกนี้ที่สามารถอัพปลด limit level และทั้งปลดกุญแจค่อนข้างจะคุ้มมากๆนะครับ เอาเรามาดู skill กันเลยนะครับอ๋อก็เริ่มจากลูฟี่ด้วยกันเนาะเพราะลูฟี่เนี่ยในข่าวสาร มันไม่มีบอกนะครับมันจะบอกแค่ในเกมตรงตัวละครของมันเลยนะ อ่าลูฟี่เนี่ยผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ skill ยังไงซึ่งตอนนี้ลูฟี่ผมเป็นเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ skill กัปตันเนี่ยคือเปลี่ยนไปแน่นอนก็คือว่าจะแรงขึ้น อ่า สีเหลืองไม้ตายไวขึ้นหนึ่ง turn ตัวเองโจมตีไป ห้าจุดสองห้า เท่าเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดทุกตัวทุกสายทุกสีเพิ่มไป สี่จุดห้า เท่าเลือด หนึ่งจุดสี่ เท่าและแถมสามารถล้างใบกัปตันช็อตทั้งหมดได้สาม turn ซึ่งผลของการล้างได้นี้เป็นผลของเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับโคตรแจ๋วเลยนะล้าง debuff สองอย่างถึงจะแค่สาม turn แต่มันก็ยังดีมากนะครับและแถมสามารถเพิ่มเวลได้ด้วยฟาร์มเวลได้ไวขึ้นเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เท่านะครับฟาร์มเวลได้ล้าง debuff ได้ถือว่ากัปตันเนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับ ส่วนไม้ตายนั้นก็คืออ่าลด cooldown ทั้งหมดนะครับหนึ่ง turn เปลี่ยนแก้วตัวเองเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็สามารถ buff โจมตีให้กับอาสีเหลือง สองจุดห้า เท่าสาม turn ถ้าหากกด Perfect สามครั้งขึ้นไป turn ต่อไปจะเพิ่มความแรงของ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วที่มีอยู่แล้ว ศูนย์จุดสองห้า เท่านะครับ ก็ถือว่า skill ดีขึ้นนะแต่ผมคิดว่าตัวละครตัวนี้มันเหมาะเอาไปเล่น combo ตอนไปกัปตันมากกว่านะครับเพราะมันสามารถล้างได้ทั้งใบทั้งช็อตทั้งสาม turn นะครับลูฟี่ครับประมาณนี้ต่อไปตัวละครพวกโซโลนามิซันจิอุซบแฟรงกี้โซคิงจินเบย์นะครับมาดูกัน คือบางตัวเนี่ยเปลี่ยนไปว้าวบางตัวเปลี่ยนไปแล้วโคตรเทพก็มีนะครับมาดูกัน เริ่มกันจากโซโลนะครับโซโลนะครับ skill ดั้งเดิมกับอ่าไม่ต่างนะครับก็คือ ทำ damage ยี่สิบ เท่านะครับใส่ทั้งหมด buff เอฟเฟกต์แก้วให้กับสีเหลืองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าสาม turn จบเลยแค่อ่าทำการทำ damage แล้วก็ buff เอฟเฟกต์แก้วนะครับแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าแต่สาม turn นะครับ แต่พอเวลหนึ่งร้อยห้าสิบครับก็จะกลายเป็น ทำ damage หกสิบ เท่าใส่ทั้งหมดแบบทะลุเกราะป้องกัน buff เอฟเฟกต์แก้ให้กับสีเหลือง สองจุดสองห้า เท่า สาม turn แรงขึ้นและจากเดิมอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็น สองจุดสองห้า เท่านะครับ สาม turn นะครับ ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อันนี้แจ่มมากเลย ก็คือว่าจะเป็นลูฟี่ที่เป็น อยู่ในทีมกัปตันหรือลูกเรือก็ได้ หรือลูฟี่นั้นจะอยู่ตำแหน่งของ support ก็ได้ก็นับเหมือนกันนะครับ ถ้าหากมีอยู่จะสามารถล้าง buff ของเกราะสีฟ้า เกราะผ่าครึ่งได้ ห้า turn นะครับ มันแจ๋วมากเลยนะ คือมันมีการล้าง buff เพิ่มเติมขึ้นมา สองอย่างเนี่ย ทั้งเกราะฟ้าทั้งเกราะผ่าครึ่งถึง ห้า turn เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โซโลเลยดูเป็นตัวละครที่ดูน่าใช้มากขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นนามิจังนะครับ นามิจัง เวล เก้าสิบเก้า ก็คือขั้นหนึ่งล้างช็อตล้างโซ่หนึ่ง turn ขั้นสองล้างช็อตล้างโซ่สาม turn เปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้เป็นตรงสี ก็คือว่าล้างแค่สาม turn นะ แต่พอเวลหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บ ขั้นหนึ่งล้างช็อตล้างโซ่สอง turn เปลี่ยนแก้วที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้วตรงสี ขั้นสองล้างช็อตล้างโซ่ห้า turn เปลี่ยนแก้วที่ติดกับตัวนี้รวมมืดมนด้วยเป็นตรงสี ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support สามารถทำให้ศัตรูทั้งหมดติดช็อตได้หนึ่ง turn ซึ่งช็อตนั้นมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูนั้นจะตีมาไม่ได้ และก็จะ buff โจมตีศัตรูที่ติดช็อตแรงขึ้นด้วย สอง เท่า หนึ่ง turn คือ skill เนี้ยมันคล้ายกับนามิ limited หกดาวเลยครับ ติดช็อตได้ buff ตีศัตรูที่ติดช็อตแรงขึ้นด้วย มันดีขึ้นแบบโคตรๆนะครับ มันแจ่มมากๆเลยนะ ล้าง buff ได้เยอะขึ้น แถมทำให้ติดช็อตได้ด้วย โคตรแจ่มโคตรดีครับนามิจังครับ และก็ skill อาบิลักอาสามหลังการปลดกุญแจก็คือ สามารถทำให้ไม่ตายครับไวขึ้นได้สี่ turn นะครับ พอเริ่มหนังเรื่องเกมมานะ ก็ไม่ตายของนายมิจังนั้นอยู่ที่แปด turn คือ มาถึงปุ๊บเหลือสี่ turn และและสี่ turn นั้น กัปตันอีกประมาณสอง turn อาบิลักสอง turn คือจบเลยมาถึงปุ๊บไม้ตายใช้งานได้เลยนะครับไม้ตายค่อนข้างจะไวมากๆนะนายมิจังเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นอุซบนะครับอุซบเก้าเก้าก็คือ เพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดสอง turn ล้างปิดไม้ตายสอง turn ล็อกแก้วทั้งหมดสอง turn ครับ เวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือ เพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมด สอง turn ล้างปิดไม้ตาย ห้า turn ล็อกแก้ทั้งหมด สอง turn ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อยู่ จะ buff เพิ่มค่า chain ให้ ศูนย์จุดเก้า เท่า สาม turn นะครับ อาอุซบนั้นอาจจะดูไม่ว้าวมาก แต่โอเคมันล้างได้มากขึ้นก็คือล้างได้ดั้งอ่าห้า turn เนาะจากเดิมแค่ สอง turn กลายเป็น ห้า turn นะครับ แถม skill ของอาร์บีหลักหลังปลดกุญแจแล้วก็คือ สามารถกันการถูกปิด skill ของลูกเรือของอุซบเองได้ ห้า turn นะครับ ก็ถือว่าแจ่มนะอุซบครับ ต่อไปคือซันจินะครับซันจิเวลของเก้าเก้าก็คือสามารถเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้เป็นตรงสีได้ buff ล็อกค่า chain สองจุดห้า เท่า สอง turn เวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือสามารถเปลี่ยนแก้วตัวละครที่ติดกับตัวนี้รวมมืดมนด้วยเป็นตรงสี buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ สองจุดห้า เท่าถึง สามสิบ เท่า สอง turn เปลี่ยนไปแล้ว จากเดิม buff แค่ล็อกค่า chain ธรรมดา สองจุดห้า เท่า แต่นี่คือ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ สองจุดห้า ถึง สามสิบ เท่าถึง สอง turn ด้วยกัน ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อยู่สามารถล้าง buff เกราะ barrier เกราะสีทองได้หนึ่ง turn อันนี้โคตรว้าวนะครับ ล้าง buff เกราะทองได้ด้วย เกราะ barrier ได้ด้วยครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูได้ใช้งานบ่อยขึ้นนะ และยังไม่จบครับ ซันจิหลังปลดกุญแจแล้ว skill อาบีหลักนั้น สามารถใช้ไม้ตายได้สองครั้งในหนึ่ง turn สองครั้งนะหมายความว่าซันจินั้นสามารถล้าง buff ของเกราะ barrier แล้วก็ทองได้ถึงสอง turn ด้วยกัน เพราะใช้ไม้ตายสองครั้งก็กลายเป็นสอง turn นะครับ แจ่มนะ ล้างเกราะทองสอง turn นี่ก็ไม่ได้ใช่ตัวละครที่หาง่ายๆนะครับ แจ่มขึ้นนะ ต่อไปก็จะเป็นชอปเปอร์คุงนะครับ ดั้งเดิมก็คือ อ่าขั้นหนึ่ง buff เกราะรุ้งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ขั้นสอง buff เกราะรุ้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn heal เลือด สามพัน ตอนจบ turn สาม turn นะครับ ธรรมดาโคตรๆเลย แต่พอเวลหนึ่งร้อยห้าสิบปุ๊บ ขั้นหนึ่ง buff เกราะอารุ้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn heal เลือด ห้า เท่า แล้วก็จะ heal เลือดอีก สามพัน ตอนจบ turn นะครับ หนึ่ง turn ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมจะสามารถลดต้านทานของสีเหลืองได้ สีเหลืองจะตีศัตรูแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ สีเหลืองตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนขั้นสองก็คือสามารถ buff เกราะรุ้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn heal เลือด สิบ เท่า แถมสามารถ heal เลือดได้แบบเลือด สอง หลอดด้วย แล้วก็แถมสามารถมีการ heal เลือดได้ สี่พัน ตอนจบ turn สาม turn นะครับ อ่า แล้วก็สามารถล้างพิษได้ เก้าสิบเก้า turn ล้างเผาไหม้ ล้างลดค่า chain ได้ ห้า turn ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมก็สามารถทำให้สีเหลืองนั้นตีแรงขึ้นได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับ เป็นการลดต้านทานสีเหลืองลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะ ก็โอ้โห ดูดีขึ้นดูเปลี่ยนไปมากๆ จากเดิมที่ว่ามีแค่การ buff เกราะฮิวเลือด มันเพิ่มเติมก็คือฮิวเลือด buff เกราะแรงขึ้นด้วย และแถมสามารถล้าง debuff เผาไหม้ ลดค่า chain และก็ลดต้านทานได้ด้วยเนาะแจ่มขึ้นมากๆครับ ต่อไปก็เป็นโรบินจังนะครับ โรบินจัง เก้าเก้าก็คือล้างใบกัปตัน ลดโจมตี สาม turn เปลี่ยนแก้วมืดมนและแก้วที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้วตรงสีของทีม อ่า เวล อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือ สามารถล้างใบกัปตัน ลดโจมตีกลายเป็น ห้า turn จาก สาม turn กลายเป็น ห้า turn เปลี่ยนแก้วมืดมนและแก้วที่ติดกับตัวนี้เป็นแก้วตรงสี ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อยู่ สามารถลดเกราะศัตรูทั้งหมดได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้น อ่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สาม turn ครับ นี่ก็คล้ายกับโรบิน limited นะครับ เหมือนกันเลย <laughs> โรบิน limited หก ดาว ก็มันสามารถลดเกราะได้ สามารถ buff ศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้นได้ด้วย คือมันคล้ายกันเลยครับ แค่ว่าความแรงของ buff มันจะเบากว่า หก ดาว limited แต่คือโดยรวมเนี่ยมันคือคล้ายกันมากๆนะครับ โรบินจังครับ แล้วก็โรบินจังนั้น หลังปลดกุญแจแล้ว อาบิละอันสามสามารถทำให้ไม้ตายนั้นไวขึ้นได้ สาม turn นะครับ ตอนเริ่มเกมนะ แล้วก็เป็นแฟรงกี้ครับ แฟรงกี้เวลเก้าเก้าก็คือสามารถล้าง buff เกราะสีฟ้า อ่า แล้วก็เกราะสีรุ้ง สาม turn buff โจมตีสีแรงขึ้นได้ให้กับสีเหลือง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สาม turn เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือสามารถล้าง buff ของเกราะฟ้าเกราะรุ้งได้เพิ่มเป็น ห้า turn ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อยู่จะ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กลายเป็น สองจุดสองห้า เท่า สาม turn ถ้าหากไม่มีลูฟี่อยู่ก็ buff แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่า สาม turn เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า buff ได้แรงขึ้นล้าง buff ได้ดีขึ้นจาก สาม turn เป็น ห้า turn เนาะ แต่ตัวละครที่โหดที่สุดในพวกนี้คือโซคิง โซคิงเข้าขั้น god ครับบอกเลยครับโซคิงเนี่ย god แน่ๆ โซคิงดั้งเดิมก็คือ ล้าง buff อ่าเกราะผ่าครึ่งไม่ตายได้สอง turn ทำ damage ห้าพัน ใส่ทั้งหมด และก็หลังจากปลดกุญแจแล้วสามารถปลดอาบิอันนี้ได้ อาบิลักอันนี้ก็คือสามารถให้โซคิงนั้นกดใช้ไม้ตายได้สองครั้งในหนึ่ง turn หมายความว่าโซคิงสามารถล้างสอง turn ได้สองครั้งกลายเป็นสี่ turn อันนี้ถือว่าโอเคนะสี่ turn นะครับแต่หลังจากปลด limit เวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอันนี้โกงเลย ทำ damage ได้ ห้าหมื่น ใส่ทั้งหมด ล้าง buff เกราะผ่าครึ่งล้าง buff ไม่ตาย ห้า turn ห้า turn ห้า turn หนึ่งครั้งแล้วอาบิหลักกดได้สองครั้ง หมายความว่าโซคิงมันล้างได้สิบ turn ครับ มันมากกว่าหกดาวอีกนะหกดาวบางตัวล้างได้แค่หก turn เจ็ด turn แต่โซคิงล้างได้สิบ turn ครับ เกราะผ่าครึ่งไปเลยสิบ turn buff ไม่ตายไปเลยสิบ turn โอ้แม่เจ้าไอ้นี่มัน god ชัดๆครับคือมันเวอร์วังอลังการอะล้างสิบ turn นะครับซึ่งเป็นผลของหลังปลด limit level และหลังจากการปลดกุญแจและอาบิหลักอันสามเต็มเนาะโอ้โหสิบ turn โอ้แม่เจ้า ถ้าหากมีลูฟี่ในทีมหรือ support อยู่ ก็สามารถ buff มือแดงได้ด้วยมือแดงตีแรงขึ้นนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าหนึ่ง turn ใส่ทั้งหมดนะ คือ buff มือแดงก็ได้ล้าง buff ก็ดีสองครั้งปาไปเลยสิบ turn ไอโซคิงเนี่ยโอ้โห ดูแจ่มดู god มากๆครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับที่ผมแนะนำเนาะเป็นตัวละครห้าดาวฟรีๆแหละที่ทุกคนมีการแนะนำว่าอัพเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเลยครับปลดกุญแจเลยครับมันคุ้มมากๆตัวแรก ที่แนะนำก็เออจะเป็นโซคิงแล้วกันเนาะเพราะ skill มันดูโกงมากๆเลยนะล้าง buff กรอบผ่าครึ่งได้สิบ turn เนี่ยอ่ะ มาดูกัน ตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับที่ผมมีนะล้าง buff กรอบผ่าครึ่งล้าง buff เอ่อไม่ตายเนี่ยสิบ turn นะครับ เกราะ ผ่าครึ่งแล้วก็ buff ไม่ตายครับมาดูกัน เกราะผ่าครึ่ง buff ไม่ตายส่วนมากจะล้างได้แค่ประมาณห้า turn อ่าถ้าเป็นแชงตัวฟรีล้างได้หก turn นะครับ หก turn นะแชงตัวฟรีหก turn นะครับ มีแค่นี้ในเกมที่ผมมีคือมีแค่นี้นะที่ล้างได้สองอย่าง และโซคิงเนี่ยมันล้างได้สิบ turn ไงคือเหนือกว่าพวกเนี้ยเท่าหนึ่งอ่ะ เพราะมากสุดพวกนี้ก็แค่เป็นแชงล้างได้หก turn นะครับ อ่าถ้าหากเป็นแค่เกราะผ่าครึ่งอย่างเดียวล่ะตัวละครที่ล้างได้มากกว่าหก turn ก็จะเป็นพวกแชงอ่า limited นะครับอ่า จินเบไอจินเบโรบินนี่ก็เจ็ด turn นะครับ ส่วนมากจะเจ็ด turn นะเจ็ด turn หก turn ห้า turn คือสิบ turn เนี่ยรู้สึกว่าไม่มีนะครับยังไงก็โซคิงเนี่ยถือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ ดู god มากๆถ้าหากเจอกรอบฝาครึ่งเนี่ยที่มันมากกว่าเจ็ด turn อะไรเงี้ยถือว่าโซคิงเป็นตัวละคร น่าจะตัวเดียวมั้งที่ล้างได้อืมไม่ใช่สิมันมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไอ้เจ้าเอ่อซันจิพุดดิ้งจังที่ล้างได้เก้าสิบเก้า turn อันนี้คือมันเกินกว่าสิบ turn ไปแล้ว ซันจิพุดดิ้งตัวนี้อันนี้มันล้างได้เก้าสิบเก้า turn นะครับอันนี้ถือว่าไม่นับแล้วกันนะ <laughs> อันนี้คือเก้าสิบเก้า turn นะครับแต่โซคิงมันคือตัวฟรีเนาะยังไงครับเป็นตัวฟรีซีรีส์ของ กลุ่มฟางสีเหลืองเนี่ยที่แนะนำว่าควรอัพเอาไว้เนาะมันได้ใช้งานแน่นอนนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเล่นกันไหมฮะสวัสดีครั
おでんがカイドウに。
บ